ทำชูมือสองนิ้วดิ หายแล้วไหม
ฮะ
หายหรือยัง
ยัง
พอยังชั่วหรือยัง
ไม่
ฮะ
ยังเจ็บอยู่
พอยังชั่วหรือยัง
ไม่เจ็บ
ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร วันนี้วันพุธ ห้าวัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ มาอยู่กับไร้สังกัดดังซึ้งนะ คลิปนี้ก็ มาอัปเดต เคสที่รถมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่ห้าแล้วนะ วันที่ห้า ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ วันที่หกแล้วนะครับ วันพุธนี้วันที่หกแล้ว ก็ ขอยังชั่วแล้วครับ แต่วันนี้ได้ยินคุณหมอว่าจะลองพา อ่า อ่า พาไปไปเดินนะครับ ไป ชี้แจงเรื่องการให้น้องเดินต้องทำยังไง ต้องค้ำ ต้องใช้ไม้เท้านะฮะ ต้องใช้ไม้เท้า แล้วก็ อ่า ให้ยืดเส้นยืดสายนะครับ เพราะว่านอนอยู่แต่บนเตียงนะฮะ ก็ แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่ายังมีเจ็บอยู่นะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะ เวลาเจ็บก็ ร้องไห้ครับ ร้องไห้ มัน มันปวดนะ แต่ว่าถ้าหมอให้ยากินก็ อ่า มัน มันช้านะครับ มันออกฤทธิ์ช้า เพราะว่าปวดมากทนไม่ไหวก็ต้องใช้ยาฉีดนะฮะ ใช้ยาแก้ปวด อันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้ว ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย อ่ะ เราก็ อ่า ยังเฝ้ากันอยู่นะครับ มารอดูว่าวันนี้ อ่า หมอจะพาไป อ่า บำบัดนะฮะ เดินนะครับ สาธิต ชี้แจงในการ อ่า ยืดเส้นยืดสาย ว่างั้นนะฮะ คุณหมอใหญ่บอก บอกว่าจะพาไปลองดูนะครับ แต่ว่าปกติมันก็ต้อง มีเจ็บอยู่แล้วนะ เพราะว่าเส้น เส้นเรามันตึงนะ เราต้องยืดเส้นยืดสายเหมือนคุณหมอว่า อันนี้ก็นอนอยู่หลายวันแล้วเนี่ย นอนอยู่หลายวันแล้ว แบบสภาพนี้ มันต้องออกยืดเส้นยืดสายเหมือนหมอว่าเลย มันจะได้ อ่า คลายบ้างนะครับ อันนี้ก็ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ อารมณ์ดีเสียงหัวเราะเฮ้กๆ ตอนยังไม่ปวดนะ แต่ว่าปวดนี่เรียกว่าไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง ว่าการเจ็บปวดนี่มันจะสุดแสนจะทรมานขนาดไหนนะครับ อ่ะ เราก็ไม่รู้จะทำไงนะ เวลาปวดนะครับ ก็ได้แต่นั่งดูครับ ได้แต่นั่งดู แล้วก็ ทำใจครับ เราเพราะว่าเราช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าต้องพึ่งหมออย่างเดียวนะฮะ ต้องใช้ยาอย่างเดียวนะฮะ ช่วงนี้เวลายังไม่ปวดนะ สัก อ่า เขาจะปวดประมาณตีห้านะครับ แล้วก็ประมาณสัก สักบ่ายๆนะ ตาม ตามที่เคยเห็นนะฮะ แต่อันนี้ยัง วันนี้ยังนะครับ ประมาณตีห้ารู้สึกปวดอยู่ แต่ว่าก็ทน ทนได้นะ ทนได้ เมื่อวานนี่ประมาณ อ่า สี่โมงนะครับ โอ้ ปวดร้องไห้เลยครับ หน้าแดงนะ ไข้ขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่า คุณแม่เขามานี่ ก็ต่อว่าเราใหญ่เลยว่าทำไมไม่ให้หมอฉีดยา หมอเขาบอกว่าให้อดทนนะครับ ลองจะไม่ใช้ยาดูว่าจะทนได้หรือเปล่า เพราะว่าฉีดยาบ่อยๆไม่ค่อยจะดีนะครับ ไม่ค่อยจะดี อ่า เราก็อยากให้เขาลองให้เขาอดทนนะ เพราะว่า อ่า ถ้าออกไปอยู่บ้านนี่ก็ ต้องใช้ยาอย่างเดียวนะครับ ยาแก้ปวดนะฮะ เป็นเม็ดนะฮะ อ่า ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงครับ ตอนนี้ก็นั่งนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะ ยาก็ เราก็ไม่รู้นะ อ่ะ นี่ตอนนี้ก็ ตอนที่ยังไม่ปวดก็อย่างนี้ฮะ สภาพเขานะ ตอนนี้ก็ยังรอหมออยู่นะ หมอจะ อ่า มาล้างแผลแล้วก็พาไป อ่า ลอง อ่า ใช้ไม้เท้านะครับ ลองใช้ไม้เท้าดูก่อนนะ จะได้เอาไปปฏิบัติอยู่บ้านนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว อ่า มารอดูต่อไปนะครับ ว่าน้องจะออกวันไหนนะฮะ เพราะว่าวันคุณหมอเขาก็บอกว่าประมาณพุธพฤหัสก็สองวันนะฮะ แต่ยังไม่แน่ครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่ะ มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันครับ กับ อ่า เคส อ่า รถมอเตอร์ไซค์ล้มนะฮะ นี่ก็ยังไม่ได้ออกเลย เราก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยเฝ้าอยู่ตลอดนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ